สวัสดีจ้า มาเจอกับอาภัสราสาวเสียงหวานคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาทำบุญวันขึ้นปีใหม่จ้า หนึ่งมกราคมสองห้าหก สองห้าหกหกสิบห้านะจ้ามื้อนี้อยู่ที่วัดบ้านฝายแก่เจ้า มาชมดอกไม้จ้ามีแต่ดอกไม้งามๆพี่น้องทองอุไรนะจ๊ะ ว้าว งามค่ะพี่น้อง ข่อยละออนซอน ว้าว วัดก็งามพี่น้อง สวยงามมาก เหลืองอร่าม งามบ่พี่น้อง งามคักเนาะ เดี๋ยวไปปลูกบ้านจักต้นเด้เนาะ สวยไหมคะ ดอกไม้นะจ๊ะ ถ่ายรูปถ่าคุณสามีกับบ่มาจักเทียพี่น้อง เก็บภาพสวยๆมาฝากนะจ๊ะ ตื่นแต่เช้า สวยงาม เก็บดอกไม้งามๆพี่น้อง มักคักอาภัสรามักดอกไม้เด้อพี่น้อง มักมักคัก สวยงามมาก ดูทางวัดนะคะ ตรงโน้นก็มีจ้า งามอยู่เด้อล่ะเนาะ บ๊ายบาย